คนเวลาหน่อยจากรายการสน.ในดวงใจนะครับวันนี้มาให้ท่านผู้กำกับพาชมพื้นที่นะครับสถานที่ของทางสน
ครับยินดีครับ ยินดีครับครับ สถานที่ครับ ครับ
ครับ
นะครับเห็นบอก โรงพักนี้มี รองผู้กำกับดูแล2งานหลักๆเลยจราจรก็ดู
ครับใช่ครับ ครับ
ปราบก็ดู
ครับ
โอ้โหแล้วอย่างนี้ทำยังไง
เป็นพื้นที่โรงพักชั้นสองครับโรงพักซึ่งอยู่รอบ
ครับ
ชานเมือง
นอกครับครับชานเมืองก็จะไม่มีรองผู้กำกับจราจร
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะ
อ๋อทุกที่ที่เป็นชานเมืองนี่คือจะไม่มีรองผู้กำกับเลยจราจร
ครับใช่ครับทุกที่เป็นชานเมืองก็โครงสร้างจะไม่มีรองผู้กำกับจราจรคือ
ครับ
งานจราจรเนี่ยเป็นสารวัตรจราจรดูแลโดยขึ้นตรงกับรองผู้กำกับป
ครับ
ค่ะ
นะครับรองผู้กำกับปก็จะดูแลด้านงานจราจรด้วยแล้วก็งานปด้วยอันนี้เป็นโครงสร้างหลัก
ครับ ครับ
ของตำรวจในกรุงเทพเนี่ยจะเป็นแบบนี้ทั้งหมด
ครับเอ๊ะอย่างนี้อย่างกำลังพลเนี่ยในส่วนของงานจราจร
ค่ะ
พื้นที่มันกว้างนะ แล้วก็ผมเห็นบางทีมีก่อสร้างด้วยแล้วท่านลอง
ใช่ครับใช่ครับ
ทำยังไง
คือในส่วนของงานจราจรครับท่านผู้กำกับให้นโยบายบอกว่าก็ให้ประชาชนเนี่ยใช้รถใช้ถนนอย่างคล่องตัว
ครับ
นะครับและโดยเขาเรียกว่าอะไรด้วยความปลอดภัยที่สุด
ครับ
ค่ะ
แต่สืบเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นของเราก็เป็นเกือบทุกที่ครับว่า
ฮะ
สนบริเวณรอบนอกเนี่ยจะขาดแคลนกำลังพล
ครับ
พื้นที่ของร่มเกล้าเนี่ยประมาณ20กว่าตารางมีจราจรซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่จริงมีประมาณ5นายแค่นั้นเอง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ไม่เพียงพอ
อ๋อ ครับ
เราก็เลยต้องอาศัยพวกอาสางานจราจรมาช่วยงานครับครับ
ครับ ครับ ครับอ๋อมี
เป็นตำรวจ
เขาเรียกเหมือนกับเป็นตำรวจเป็นประชาชนอาสา
ครับ
มาช่วยเรื่องของงาน
มาช่วย
ใช่ใช่ครับ
จราจรก็แบบเดียวกับที่ท่านผู้กำกับพูดก็คือ มีตำรวจอาสาที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานปราบปรามด้วยอีกเหมือนกันมีโอกาสต้องไปแอบกระซิบท่านผู้บัญชาการนครบาลสักหน่อยละ
ครับครับ ครับ อ่า ก็
ค่ะ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยพื้นที่ชุมชนใหญ่นะเพราะว่ามันเป็นเคหะของ
ครับ
เนี่ยค่ะ
ร่มเกล้านะครับแล้วมีจราจร5นาย
ครับ
เหนื่อยมากต้องถือว่าจราจรรับภารกิจใหญ่พอสมควรนะครับไหนจะดูทั้งสองพื้นที่
หนักเลย ค่ะ
นะครับเดี๋ยวคงต้องไป มาถึงตรงนี้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับงานจราจรแล้วท่านบอกว่าท่านมีเก้าอี้2ตัววิ่งขึ้นวิ่งลงใช่ไหมงั้นเดี๋ยวต้องให้พาไปดูว่าไอ้ที่ห้องส่วนของงานปราบปรามเนี่ยมีอะไรบ้าง
นะ
ครับ
นะครับต้องขออนุญาตขอท่านผู้กำกับให้ทางท่านรอง
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวจะให้ท่านรองธนวัฒน์เนี่ยพาดูเรื่องงานปทั้งหมดในพื้นที่และเรื่องของการปฏิบัติ
ธนวัฒน์ ครับ
ศูนย์ปฏิบัติการของงานปทั้งหลายแล้วก็
ครับ
รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับอาสาด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับเรื่องของตำรวจอาสาด้วยตำรวจบ้านเราด้วยเดี๋ยวจะให้รองธนวัฒน์เนี่ยพาแนะนำในพื้นที่นะครับ
ครับ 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 ครับงั้นต้องขอบพระคุณท่านผู้กำกับซะก่อนเลย
ครับผมครับ
ใช่แล้วนะคะ
นะครับแล้วยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาต
ได้ครับ
ให้ท่านธนวัฒน์พาไปดูก่อนแล้วกันนะครับขอบพระคุณครับท่าน
โอเค ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ในช่วงนี้นะคะเราก็ได้เดินสำรวจนะคะทั่วพื้นที่ของสน.ร่มเกล้าเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าในช่วงหน้าค่ะในช่วงลงพื้นที่นะคะเดี๋ยวมีอะไรรอคุณผู้ชมอยู่สักครู่เดียวค่ะ
ทางนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเองนะครับหรือว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย ท่านผู้บัญชาเนี่ยท่านก็ทราบถึงปัญหานะครับว่ากำลังพลเราขาดแคลนแต่เนื่องจากว่าติดขัดในเรื่องของภาระขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นงบประมาณขั้นตอนการดำเนินการต่างๆของทางราชการนะครับ
ครับ ครับ
เราก็เลยจะต้องแสวงหาแนวร่วมนะครับเอาภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกับเรา
ครับ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรูและสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
กลับมาแล้วค่ะอยู่ในช่วงลงพื้นที่นะคะ แล้วตอนนี้ค่ะ เรานะคะก็ได้นั่งอยู่กับท่านพันตำรวจโทธนวัฒน์ภูลสวัสดิ์ค่ะ รองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลร่มเกล้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ก็เจอกันไปแล้วที่ห้องนั้นนะคะ
ใช่ใช่ใช่ท่านพันตำรวจโทธนวัฒน์ภูลสวัสดิ์รองผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาล
ครับ ใช่ ร่มเกล้า
ร่มเกล้า
ร่มเกล้านะครับ
ครับ
ค่ะ
น้องปาล์มเมื่อกี้เราจากเดินจากหลายๆห้องมาเหนื่อย
ค่ะ
นั่งพักนั่งคุยหน่อย
นั่งพักนั่งพัก
อืม
พอดีมาเจอท่าน รองผู้กำกับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ธนวัฒน์นะครับยังหนุ่มอยู่เลย
ใช่แต่ว่าเหมือน
อืม
ใช่ไหม
เมื่อกี้ทราบมาว่าควบสองตำแหน่งใช่ไหมสองเก้าอี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ซึ่งก็ต้องบอกว่า ภารกิจใหญ่มากต้องเน้นย้ำเรื่องหนึ่งคือใหญ่มากตรงที่อะไรรู้ไหมครับ
อะไรคะ
หนึ่งคนนั่งสองตำแหน่งต้องดูแลสองเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
อันต่อมาก็คือ ประชากรในพื้นที่ตรงนี้เยอะมาก
ค่ะ
นะครับ ต้องถามท่านรองว่า
ครับ ก็
ดูแลอย่างไร
จริงๆแล้วเนี่ยจะเรียกว่าควบ2ตำแหน่งไหมก็ไม่เชิงถึงขนาดนั้นนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของงานด้านการจราจรเนี่ยก็จะมีสารวัตรจราจร
ครับ ครับ
เขาเป็นผู้ช่วยแล้วก็จะมอบหมายให้สารวัตรจราจรเป็นผู้ดูแลเป็นตัวหลักในงาน
ครับ
และส่วนของตัวผมเองนะครับก็จะดูแลในเรื่องของงานป้องกันปราบปรามเป็นหลัก
ครับ
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นงานหัวใจหลักของงานตำรวจเราเลยเ
ครับ
ค่ะ
พราะว่าจะต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนป้องกันเหตุร้ายที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะฮะและอย่างที่ท่านพิธีกรได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ครับว่า
ครับ ครับ
พื้นที่ร่มเกล้าเราเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นชุมชนเยอะฮะเป็นชุมชนหนาแน่นประชากรเยอะ
ครับ ครับ ครับ
คดีที่มันเกิดขึ้นมันก็เยอะตามไปด้วย
ครับ
แต่สภาพที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยกำลังพลตำรวจเองเนี่ยทั้งวัสดุอุปกรณ์เราเองเนี่ย ท่านผู้กำกับเนี่ยบริหารงานภายใต้ความขาดแคลน
ครับ
ค่ะ
แต่โดยคำนึงถึงผลประโยชน์อันสูงสุดที่จะเกิดกับประชาชนเป็นหลักครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยกำลังพลก็น้อยนะครับนั่งก็ต้องนั่งเขาเรียกดูแล
ดูแลสอง
ครับ
สองงาน
ครับ
หลักๆใหญ่ๆไอ้แล้วท่านเอาคนที่ไหนมาช่วยงานท่านเนี่ยในเวลานี้ในภาวะคับขันแบบนี้
ตามหลักทางนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเองนะครับหรือว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย ท่านผู้บัญชาเนี่ยท่านก็ทราบถึงปัญหานะครับว่ากำลังพลเราขาดแคลนแต่เนื่องจากว่าติดขัดในเรื่องของภาระขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นงบประมาณขั้นตอนการดำเนินการต่างๆของทางราชการนะครับ
ครับ ครับ
เราก็เลยจะต้องแสวงหาแนวร่วมนะครับเอาภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกับเรา
ครับ ครับ
เราต้องทำคนน้อยให้เป็นคนมากให้ได้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนหรือว่าชุมชนจะเข้มแข็งได้เนี่ยมันไม่ใช่ตำรวจนะครับมันอยู่ที่พี่น้องประชาชนนะฮะถ้าชุมชนพี่น้องประชาชนเข้มแข็งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ แทบไม่ต้องใช้ตำรวจเลยถูกไหมครับก็ประชาชนเขาเรียกว่าดูแลปกครองกันเอง
ถูกต้องครับ ตำรวจไม่ต้องมีเลย ใช่ครับ
ค่ะ
ช่วยเหลือ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเอาแนวร่วมหาแนวร่วมที่ดีคือเอาภาคประชาชนนี่แหละ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ทำให้ตำรวจเราก็จะลดภาระในเรื่องของการที่จะต้องมาเข้มงวดกวดขันถูกไหมครับนั้นเพราะแถวนี้เนี่ยหนึ่งนอกจากชุมชนเคหะก็เยอะโรงงานก็มากใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วเรามีการทำเกี่ยวกับเรื่องของเหมือนเขาเรียกนะในโรงพักอื่นมันมีเรื่องตำรวจชุมชนสัมพันธ์
ครับ
ในงานตรงนี้ในงานปราบปรามนี่ทำด้วยไหมฮะ
ถือว่าเป็นงานหลักของงานปราบปรามเลยนะครับเพราะว่ากำลังพลงานปราบปรามเราเองเนี่ย
ครับ
โดยสภาพพื้นที่แล้วเนี่ยมันคงไม่ต่างจากงานจราจรเท่าไหร่
ครับ
สภาพพื้นที่ที่เป็นมีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยเราจะมีกำลังพลที่ออกตรวจ เพื่อรักษาความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีแค่รถยนต์1คันกับรถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นสายตรวจแค่คันเดียว
ครับ ครับ
เวลามีเหตุที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยมันไม่ทันท่วงทีนะครับเราก็เลยได้พี่น้องประชาชนซึ่งเขามีจิตอาสา
ครับ ครับ
เข้ามาร่วมกับเราเพื่อจะช่วยกันพัฒนาช่วยกันปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่หรือว่าลดปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ให้มันดีขึ้นนะครับ
ครับ
เราก็เลยพยายามจะ เขาเรียกอะไรฝึกปรื
ครับ
อเขาให้เขาเข้ามาช่วยงานตำรวจให้มากขึ้น ทางท่านผู้กำกับก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาคประชาชน
ครับ
ท่านก็ได้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องส่วนของ อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้อะไรต่างๆพวกเสื้อสะท้อนแสงแล้วก็ท่านได้จัดการอบรมขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ท่านตั้งเป้าไว้อย่างน้อยก็คือว่าจากร่มเกล้าเราเองน่าจะได้อย่างต่ำก็ให้ได้ประมาณสัก100
ครับ
คนนะฮะ 100 คนแล้วตัวท่านผู้กำกับเองเนี่ยก็ท่านก็ได้เสนอโครงการให้กับกองบังคับการตำรวจนครบาล3 ชื่อโครงการว่า
ครับ ครับ
Together We Can ก็คือร่วมกันเราทำได้
อ๋อครับ อ๋อครับครับ
ฮะก็คือไม่ใช่เฉพาะตำรวจอย่างเดียวเราต้อง
ครับ
ร่วมมือกับทางภาคประชาชนพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
ฮะในการทำงานร่วมกันครับครับ
ครับเอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยพอเรามีภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วเรามีการฝึกอบรมเขาด้วยใช่ไหมครับก็ต้องเพิ่มมาตรการต่างๆลงไปให้ดูแลท่านคนเดียวทำไม่ได้ก็คงต้องมีท่าน
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
พันตำรวจตรีนิมิตนะครับหรือว่าสารวัตรโป้งนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังเป็นขุนพลสำคัญของท่านอีกเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ ฮะ ใช่ครับครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับในการดูแล
ครับ ครับ
ทีนี้ผลการดำเนินงานเนี่ยระหว่างที่ท่านมาปฏิบัติราชการตอนนี้นะครับในสน.ร่มเกล้า พอมีแนวร่วมแล้วเป็นไงครับผลทางคดีอาชญากรรมนี่ลดลงไหมครับ
ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับว่า
ครับ
สภาพปัญหาที่ตั้งแต่มาดำรงตำแหน่งนะครับก็คือมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 ธันวาพร้อมกับท่านผู้กำกับแล้วก็ท่านสารวัตรโป้งเนี่ยครับผม
ครับ ครับ
ก็อาชญากรรมในพื้นที่เนี่ยท่านผู้กำกับให้นโยบาย เป็นนโยบายเน้นหนักเลยว่าจะลดอาชญากรรมในพื้นที่ให้ได้นะครับผมในส่วนของงานป้องกันปราบปรามเนี่ยก็บริหาร
ครับ ครับ
ควบคุมอาชญากรรมให้อยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าอะไรควบคุมได้ครับ
ครับ ครับ
ส่วนของงานสืบเนี่ยก็จะเห็นตามสื่อมวลชนแขนงต่างๆว่าท่านผู้กำกับก็จะมีผลงานในการจับกุม
ครับ ครับ
คดีสำคัญสำคัญหลายคดีที่ผ่านมาครับครับ
ครับ แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรบ้างไหมที่เรามาทำแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่า พี่น้องประชาชนมามีส่วนร่วมแล้วทำให้คดีมันคลี่คลายไปได้มีไหม
ก็ ต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาชญากรรมที่เกี่ยวกับร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งร้าน จำหน่ายทองรูปพรรณต่างๆเนี่ย
ครับ
ถ้าติดตามข่าวทางสื่อมวลชนต่างๆก็จะเห็นว่าเกิดขึ้นบ่อยนะครับแล้วก็ทางสน.ร่มเกล้าเราเองเนี่ยทางนโยบายของท่านผู้กำกับเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ท่านก็ได้ให้นำภาคประชาชนเข้ามาช่วยในการตรวจ
ครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยกำลังพลเราเองอย่างที่นำเรียนไปเนี่ยก็คือจะมีแค่รถยนต์1คันรถจักรยานยนต์1คัน
ครับ ครับ
นะครับไม่พอตรวจเซเว่นในพื้นที่กับร้านสะดวกซื้อมีประมาณเกือบ20ที่
ครับ ครับ
การตรวจรอบนึงเนี่ยพอหลังจากตรวจไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดช่องโหว่
ครับ
พอเกิดช่องโหว่ตรงนี้ขึ้นมาปั๊บเราก็จะเอาพวกตำรวจอาสาเนี่ยหรือว่าอาสาสมัครของเราเนี่ยเข้าไปเสริมการปฏิบัติตรงนั้นก็คือไปยืนเพื่อปรากฏกายเขาเห็นว่า
ครับ ครับ ครับ
เรามีกำลังคนมาช่วยดูแลในเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ก็จะช่วยลดอาชญากรรมลดช่องว่างตรงนี้ไปได้เยอะครับ
ครับแม้และอย่างโครงการอย่างนี้เป็นโครงการดีๆนะ
ครับ ครับ ครับ
ท่านลองต้องฝากประชาสัมพันธ์ผ่าน
ครับ
ทางรายการสู่พี่น้องประชาชนว่าจะต้องประชาสัมพันธ์อะไรยังไงบ้างครับเชิญครับ
ครับ สังคมจะสงบสุขได้หรือว่า อยู่ด้วยความเรียบร้อยสงบได้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะแต่ตำรวจอย่างเดียวนะครับก็ต้องขออนุญาตว่า ท่าน พี่น้องประชาชนคือตัวหลักนะครับตัวสำคัญเลยที่จะช่วยกันในการ ควบคุมอาชญากรรมนะครับผมโดยเฉพาะท่านที่มีจิตอาสาเข้ามาช่วยงานของตำรวจนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านท่านที่นี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ทางสถานีตำรวจนครบาลร่มเกล้าเองนะครับก็ยินดีนะครับว่าทางภาคประชาชนถ้าเกิดจะเข้ามามีส่วนร่วมมาทางเราในการช่วยในการทำให้สังคมมันดีขึ้นครับขอบคุณครับครับ
ครับ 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 แหมก็ต้องถือว่าเป็นเขาเรียกว่าตำรวจหนุ่มที่มี ยืนยันมีอนาคตไกลแน่เพราะว่ามีวิสัยทัศน์นะครับที่ดีนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะทำงานตรงนี้ต้องขอให้ท่านเขาเรียกว่ามุ่งมั่นและตั้งใจต่อไปครับ
ครับ ครับ ครับครับครับ
เอาละค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาพูดสัมภาษณ์กับเรา
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะไปบุกห้องทำงานของท่านผู้กำกับการสน.ร่มเกล้ากันนะคะ กับท่านพันตำรวจเอกพันธนะนุชนาถสักครู่เดียวค่ะ
ผมจะให้นโยบายกับผู้บัญชา ผู้ใต้บัญชาเสมอในเรื่องของ ความผิดที่เกิดขึ้นในไม่ว่าจะเป็นคดีอุกฉกรรจ์เกิดต้องจับได้
ครับ
คดีกลุ่มที่2คือคดีชีวิตร่างกายเกิดต้องจับได้
ครับ
นะครับคดีทรัพย์ที่เกิดขึ้นมาเราจะต้องลดโอกาสช่องโอกาสก็คือเพิ่ม ด่านตรวจให้มันมีการดูแลให้ทั่วถึงเพื่อไม่ให้มีคดีเกี่ยวกับทรัพย์มากขึ้น
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงความซื่อตรงและสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา